หลายๆขาดที่ที่ก็รบรักทุกท่านแม่ผมบอกว่าสีหน้ามันออกอย่างชัดเจนนะฮะเชื่อไมหมฮะว่ากิจกรรมที่แอดไว์นี่นะฮะท้ากับเดชช้อยผมเนี่ยไปเดินสายเอาจริงเลยนะผมผมไม่คิดนะฮะว่ามันจะถึงเป้าตามที่ตามที่คุยกันไว้ด้วยวยอดจำนวน1นึ่งแสนสองหมื่นไลค์นี่นะพะูดตรงว่าผมมั่นใจว่าไม่ถึงนะนะแต่ณนตอนนี้นะฮะต้องบอกว่ามันเหลืออีกติ่งเดียว มันจะถึงมันจะเลยมันจะทะลุอยู่แล้วใจแป้วมากที่พหงตรงคือผมไม่ได้ไปเดินสายมาเนี่ยนะฮะเฉพาะวิธทยุเนี้ย้องบอกว่าเป็นเวลาหลายสิบปีมาก็ใช้จากเด็กใช้จากน้องไปเนี่ยนะฮะนึกเหมือนกันว่าถ้าวันเนี้ยมันโดนจริงเนี่ยจะเป็นยังไงแต่เอาฮะถ้าสมมติว่ามันถึงจริงนะฮะผมก็แมนพอก็ไปนะฮะแตนะนะ่ถ้าอื่นไม่ถึงในระยะเวลาเนี่ยประมาณอีกสักสักสักสิบกว่าวันเนี่ยผมร่อตัว วัดใจคุณผู้ชมแฟนรายการเองนะฮะอยู่ที่ไปลายดูคุณแล้วอยากให้ผมไปไม่ไปน้องตัดสินใจเองนะฮะผมอยากจะบอกว่าผมโคตรตื่นเต้นเลยอ้โออยากจะลอท้ด้เอา้าลุ้นกันนะ